เพราะการส่งออกคือหัวใจสำคัญในการสร้างเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้าสู่ประเทศ ปัจจุบันกว่าร้อยละห้าสิบของ จี ดี พี ประเทศไทยมาจากการส่งออก
การส่งออกเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหญ่ที่สุดในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ สัดส่วนเนี่ย เกินครึ่งหนึ่งนะครับของ จี ดี พี ประเทศเราเนี่ยมันมาจากการส่งออก
ตัวเลขการส่งออกของไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัวที่ร้อยละ ห้าจุดห้า มีมูลค่ารวมประมาณ สองแสนแปดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ หรือมากกว่า เก้า ล้านล้านบาท โดยมีตลาดส่งออกสำคัญ ห้า อันดับแรก ได้แก่ สหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น ฮ่องกง และเวียดนาม
อันดับแรกก็จะเป็นหมวดรถยนต์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์และชิ้นส่วนต่างๆนะครับ รองลงมาก็จะเป็นพวกเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์และชิ้นส่วน ผลิตภัณฑ์ยางนะครับ แล้วก็ มีอัญมณีเครื่องประดับก็เม็ดพลาสติก
อุตสาหกรรมรถยนต์ อุปกรณ์ และชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ คือสินค้าของไทยที่ครองแชมป์อันดับหนึ่งในการส่งออกมาตลอด สิบ ปี เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีมูลค่าการส่งออกมากกว่า เก้าแสนแปดหมื่น ล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง เจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์
Sector ของชิ้นส่วนกับยานยนต์เนี่ย control จี ดี พี ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างแรงงานต่างๆ ถ้า industry ทั้งหมดเนี่ยก็คือเกือบเกือบ แปดแสน คน
อุตสาหกรรมรถยนต์ไทยก้าวหน้ากว่าที่ใครๆคิด เพราะไม่เพียงเป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับ เก้า ของโลก แต่ยังเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถกระบะอันดับหนึ่งของโลกในเวลานี้ด้วย
เพราะว่าจริงๆเราเป็นฐานผลิตให้กับญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นทั้งโลกต้องบอกว่าถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็ผลิตที่ไทย ลูกค้าทุกประเทศก็จะเชื่อมั่นว่าเราได้โน้ตฮาวจากญี่ปุ่น ทำให้เราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ
ด้วยเสน่ห์ของอัญมณีและเครื่องประดับฝีมือคนไทย ทำให้ปีที่แล้วเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างมูลค่าอยู่ในอันดับที่ สาม ด้วยเม็ดเงินกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท และยังมีอัตราการขยายตัวสูงถึง หกสิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นับจากปีก่อน
ในอุตสาหกรรมนี้มีคนงานประมาณล้านกว่าคน ต้องบอกว่าอาชีพนี้เนี่ย รายได้เนี่ย เกินไปเกือบ สองจุดห้า เท่าจากค่าแรงขั้นต่ำ สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำไปไกลแล้ว
วันนี้อัญมณีไทยเป็นที่ต้องการของตลาดโลก จนกลายเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่าการส่งออก ติดอันดับหนึ่งในห้าไม่อย่างต่อเนื่องยาวนานถึง ยี่สิบ ปี
เพราะว่าวันนี้เราเป็นเจ้าของนวัตกรรมเอง การเจียระไนและเผาพลอยเนี่ย คนไทยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับบอกว่าที่เนี่ยเป็นเมืองหลวงอัญมณีโลกเลย
ยังมีสินค้าไทยอีกมากมายที่มีศักยภาพในเวทีโลก เพียงแต่ต้องเป็นสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
สินค้าที่เราจะขายได้นี่ก็คือ คุณภาพ ต้องเป็นที่ยอมรับได้ เราจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีกระบวนการผลิตนะครับ จะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ มีการใช้แรงงานที่เป็นธรรมนะครับ มีการผลิตด้วยทักษะฝีมือความชำนาญ
วันนี้อุตสาหกรรมไทยยังคงไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนา ท่ามกลางการแข่งขันทางการค้าที่เข้มข้น และการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจโลก ที่ส่งผลให้อุตสาหกรรมไทยต้องเร่งปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
คิดว่ามันยังไปได้ต่อ เพราะฉะนั้นเราพยายามจะดูว่าทำอย่างไรที่ให้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยยังยืนต่อไปได้ยาวที่สุด
เราจะทำตัวซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับ ต่างชาติวันนี้มามาดูมวยไทย มากินผัดไทย ต่อไปต้องมาซื้อพลอยไทย
การส่งออกเนี่ยมันเป็นการสร้างรายได้ สร้างรายได้จากต่างประเทศเข้าประเทศเราเนี่ย ที่ดีที่สุดแล้วก็กระจายไปยัง คนหมู่มากในประเทศเรา เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันยังเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ยังสำคัญต่อไปในอนาคตครับ